เลยครับถ้าเราตามเอ่อพี่ชัยมาพี่ชัยก็จะจอดตรง
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ
เราก็จะไม่
นี้ เราก็ไม่มีที่จอด
อ่ะไป
สวัสดีนะครับท่านผู้ชม
เราก็มาถึงโรงเรียนนะครับทุกท่าน
มาถึงโรงเรียนแล้วนะได้เมสยัง
โอ้เสียดายไม่ได้เอาเม็ดมาเผื่อผมว่า
เปิดปุ๊บโทรศัพท์ร่วงปั๊บ มาถึงแล้วนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โรงเรียนน้องน้ำมนต์นะฮะ โอ้โห กระจุยกระจายเลย
เอาฟรีหน่อย
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องป้องกันก่อน
ป้องกันไปก่อนเนาะ
ใช่
กินได้
ทั้งหมดเลย
หมดยัง
ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนน้องน้ำมนต์นะ หลังจากนะครับ เมื่อกี้เราขับรถมาอยู่ดีๆ นะท่านผู้ชมทุกท่าน
เจอนกครับนก
มีนกตัวใหญ่นะเท่ากับเป็ดนี่แหละ นะครับ วิ่งมาชนรถนะ
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนน้องน้ำมนต์แล้วนะครับ
ครับผม
เกือบกระจกไม่แตก
ผวากันแบบตกใจมากนกตัวใหญ่มาก
ตกใจ
ครับ
เท่าไก่เลย
ใช่
เพราะว่าถ้าเป็ด
อุ้ยเนี่ยนะ
โอ้ใหญ่ใหญ่กว่าไก่อีกเหรอ
ใหญ่กว่าไก่อีก
ใช่ใหญ่กว่าไก่
ครับผม
ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็ด
ครับ มันบินขึ้นมาอยู่ดีๆ มันมาอย่างนี้ครับทุกท่านมันมาแล้วมันแบบ
ครับ
มันมายังไง
นี่ไง
ยังมีรอยอยู่เลยเนี่ย
คุณเห็นรอยไหม
ไหน
นี่
โอ
ตัวใหญ่ไหม
อืม้
พระสวย
เอ๊ะ
มาแบบนี้เลย
ซูมเห็นแต่พระอยู่ในรถ
โอ้ย
โอเค ได้สองนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป
สรุป
ดีที่ไม่แตก
ก็คือเราขับรถมา
อืม
นะเมื่อกี้เราใช้ความเร็วอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบ
ครับผมประมาณสามสิบสี่สิบ
ด้านหลัง
ชนนก
ใช่ครับชนนก รู้สึกว่าจะตกอยู่ข้างทางเห็นโกโก้ไลท์บอก
คือ
ใช่ครับ มันบินพุ่งมาเลยนก
นกเนี่ย มันมันไม่ได้บิน
ครับ
อยู่ของมันนะ
มันบินพุ่งเข้าหารถเลย
อืม
มันอยู่มันอยู่ข้างถนนฝั่งตรงข้าม
พุ่งเข้าหารถ
แล้วจู่ๆมันบินมา
ถูก
สวนหารถเลย
เออ
มันบินมาหารถชนปุ้ง
ครับ
คือคนในรถนี่กรี๊ดเลย
เออ
โดยเฉพาะโกโกไลท์กรี๊ดสนั่นเลย
ถึงกับตกใจกันเลยทีเดียว
อะไรเหรอ
ชนครับเมื่อกี้นี่
ชนครับชน
อะไรอ่ะ
ชนนก
ชนนก
โกโกไลขับชนนก
มาดิ ชนนกเนี่ย
ชนนกฮะเมื่อกี้
ชนนกครับ นกตัวใหญ่มากเท่าเป็ดเลย
ไม่เคย ไม่เคยเห็นแบบนี้
อะไรเนี่ยรู้สึกมันจะมีลีลาหลอกอะไรอีกแล้วในแอดไนเนี่ย
นี่มีร่องรอยอยู่
นก นก
มีรอยอยู่พี่พี่รอมสวัสดีครับ
อ๋อนกจริงเหรอ
นกจริง ๆ ครับ นกตัวใหญ่มาก
นกบินมาแล้วก็
ใช่มันบินจากข้างทาง
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะ
คือเมื่อกี้ตกใจมากเลย
โอ้ย
เออ
ตอนนี้
ใจหายใจคว่ำเลย
ยังไง
พวกเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับนะที่น้องน้ำมนต์เรียน
ครับผม ใจหายใจคว่ำ
กระจกแทบแตกเลยนะฮะ
อยู่เนาะ
ถูก
ก็
เกือบ
อยู่ดีๆ
วันนี้ก็จะมี
กระจกไม่
มาแบบ
กิจกรรมนะฮะแจกของให้
แตกเนาะ
คือมันบินจากข้างทาง
กับน้องๆด้วย
เออ
บินขึ้นมาปุ๊บนิดนึงแล้วมันมาฝั่งเรา
ผมก็เลย
ผมนั่ง
สุยเลย
มากับ
ข้างๆเนี่ยผม
พี่อดิศรแล้วก็ช่างพงนะพี่นายแล้วก็
หลับตาเลยนะกลัว
ตรงไหนเนี่ย ไปชนตรงไหนนกอยู่ตรงไหน
กลัวเศษกระจกมันโดนเนาะ
ออกมาจาก
ผมกลัวเสียกระจก
อ่ากุลคำนิดนึงอยู่ข้างทาง เราอยู่เลนซ้าย
อ๋อ
นกอยู่เลนขวา
อืม
อืม
บินขึ้นมาจากเลนขวาปุ๊บบินมาแล้วก็มาหน้ารถผมเลย
นี่นะฮะทุกท่าน
ชนอย่างแรงเลยใช่ไหม
ตัวตัวไม่ได้ตัวไม่ได้เล็กนะตัวใหญ่เท่านี้เลยนะ
อืมอืม
อ่ากลางปีกออกนะ
โชคดี
อือหื
มีรอยอยู่นะฮะ
หรือจะเป็นงวดนี้เพิ่นมาบอกเลขไว้หรือเปล่า
ฮะทะเบียนรถ
เออ
เอาละ
ดูทะเบียนรถหน่อยแล้วกัน
หรือจะเป็นงวดนี้หรือเปล่า
แจ๋ว
นี่นะฮะพี่น้อง
อาจจะเป็นงวดนี้เป็นไปได้นะท่านผู้ชม
งวดนี้อาจจะมา
โดนแรงมากเลยนะฮะ FC
ถึงขั้นช่างพงหลับตาเลย
ผมต้องหลับตานะฮะเนาะผม
ที่ที่รอนเห็นใช่ไหม
อ่า
รอยขาวๆ
กลัวเศษกระจกนะ
นั่นแหละ
ช่างพงหลับตา
เออ
ไปเห็นตอนช่างพงนั่งอยู่ข้างหน้าช่างพง
อ่า
ดีแต่ว่ายังไม่มี
ผมผมแบบ
เป็นอะไรเหรอ
อะไรติดรถ
นี้นะครับเวลาผมนั่งเนี่ยผม
อ่า
อย่างนี้เลยนะ
โอ้โห
ถึงกับหลบเลยอ่ะ
หลบเลยนะฮะ
กลัวมันทะลุกระจกมา
ใช่ดัง
ลงนั่งข้างเนี่ยผม
นะ
ตึ้มเลยนะ
ตกใจเลย
ถ้ามันทะลุมาโกโกไลท์แย่โกโกไลท์นั่งตรงกลาง
ห้าหนุ่ม
ก็
โอ้โหห้าหนุ่ม
เป็นครั้งแรกนะที่พี่อดิศร
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
ขับชน
ขับชนนกนะเนาะ
ชนนก
นะฮะ
ไม่เคย ไม่เคยโดนแบบนี้มาก่อน
ปกตินกจะบินสูงๆ
ตกใจไหมเมื่อกี้หลับตาไหม
ใช่ ไม่ทันได้หลับตกใจ
ได้ยินแต่พี่อดิศรบอกว่าว้ายนะอย่างนี้
อ่ะ
ว่ายเลยเหรอ
นะ
เออ
ไว้เลย
เออ
เมื่อกี้ตอนตอนที่จะจะลงรถไอ้ชัยบอกว่า
ว้ายเลยนะ
อ้าวอดิศรมาทำไมมาเร็วจังทำไมขับเร็วอะไรประมาณนั้น
นี่ลุงหนุ่มบอกว่ากลัวไม่ทัน
ไม่
รีบครับต้องรีบ
รีบมา
ใช่ไหม
นี่นี่
เออ รีบเลย
อุ้ยถ้าเป็นผมผมแซงนะเนี่ย
อะไร
ผมไม่ตามเขานะเนี่ย
ช่างพงบอกว่า
เออ
เนี่ยกัปตันอุ้ยถ้าเป็นผมนี่
ช่างพงบิ้วเต็มที่ว่า อย่าไปตามอย่าไปตามรีบไปเลย
กิน นี่
นี่ถ้าเป็นกัปตันนะเชื่อเพราะเคยขึ้นกับกัปตันมาแล้ว
นี่ ถ้าเป็นผมนี่กินกินควันผมแล้วนี่
ใครอย่าได้แซงใครอย่าได้แซง
เออ
โอ้โห
กัปตันนะ
บิว
กัปตันแซงแล้วแบบว่า บินไปเยละเยละต้องเกาะ
นะ
เออ
โกโก้ไลท์ยังต้องแบบนั่งดูต้องเบาะหลังอะ
บิวไอคนที่อัน
บิ้วหมดเลย
หดหดอยู่
บิ้วหมดเลย
นั่นนะ
โกโก้ไลท์นึกออกโก
หด
เออ
โก้ไลท์หดจริง
หมดครับเพราะว่าแอร์มันสาดเข้าติดกระดือยผม
โอ้โหอะไรนะ
ๆนั่นไปโน่นอีกแล้วนะโกโก้ไลท์พูดตลกทุกที
แอร์สาดเข้าที่กระดือเลย
โอ้ย
แอร์รถรถของพี่อดิศรมีแอร์ตรงตรงตรงนี้พอดีตรงง่ามขาพอดี
จริงเหรอนั่นน่ะ จริงเหรอครับป้าแตนจริงเหรอ
ใช่เหรอ
อีป้าไป
ป้าแล้วนะ
ใช่ใช่ป้าแตนขับมอเตอร์ไซค์
หาป้ามา
เดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนแล้วกัน
อยู่
ตอนนี้ก็มาเด้อขวัญเอ้ยนะฮะเนาะ
โอ้ยอ้าวคลิปหน้าเหรอโอเค นะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
อ๋อตกใจ
เกือบไป
อ่ะ
มากเลยเหรอเรียกขวัญเลยเหรอช่างพง
แล้วนะ จริงนะ พี่อดิศรว้ายอย่างนี้เลยนะ โอ้โห
เอ้า
เกือบแต๋วแตกเลยโอ้
อาการออกเลยเหรออาการ
เอออาการออก
ผม
ออกเลย
ย
ผมกลัวอย่างเดียว
เออ
ผมกลัวหักลงข้างทางมากเลยเมื่อกี้
เออ
พี่นายยิ่งหนักขนาดนั่งอยู่หลังเบาะ
เออ
เออ อะไรยังไงนะ
แกแกหลบเลย
โปรแก้วแม่แก้ว
โอ้โห
เออ
นี่เลย
อย่างนั้นเลยเหรอโอ้
เออ
หักหลบ
อะไรจะกลัวขนาดนั้น
ดูอาการแต่ละคนนะแอดไนท์ถึงก็นั่งหลบลงมาเลยใช่ไหมส่วนช่างพงทำไมนะ
ใช่ ผม อย่างนี้เลย
ช่างพง
เออโกโก
โอ้โ
หลบ
ไลท์ล่ะ
โอ้โห
ห
แอร์เย็น แอร์เย็นช่วงนั้น
ผมรู้ผมเห็นมันบินมาเลย
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
อ่า แล้วผมก็มองไปตอนมันตกด้วย
อ่า
ผมบอกโกโกไลไม่ต้องกลัวผมทำแบบนี้เลย
รอดไหม
ไม่
ไม่รอด
ไม่รอดใช่ไหม
ไม่รอดโอ้โหดังขนาดนั้นเนาะ
แล้วอาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไงของโกโกไลท์อ่ะ
เออ
ผมก็ อุ๊ย
ผมยังไม่ทันได้
อุ้ย
อุ้ยแค่นั้นเอง
มองเลย
อุ๊ยเฉย
อุ้ย
ของกัปตันล่ะ
อุ้ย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 เหรอ
โอ้ผมเป็นนกมาพวกผม
เอ้
โอ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ย
คืออะไร
ก็ดูหนังเยอะไปหน่อย
อ๋อรับนกโอ้ย
ๆโอเคนะฮะไปทุกท่านเราไป
เอออ่ะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะท่านผู้ชมทุกท่าน
ไปต่อ
สวัสดีครับ